ประเทศไทยได้ติดอันดับสองที่เป็นปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ โดยกรุงเทพมหานครได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของเมืองที่จองเข้าพักมากที่สุด ประเทศไทยก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่องครับ โดยผลสำรวจในช่วง ห้า เดือนแรก ตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา ไทยยังคงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆ บนหลายแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวอย่าง Agoda และหลายๆแพลตฟอร์ม รวมถึงกรุงเทพมหานคร ก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีการจองเข้าพักกับแพลตฟอร์มมากที่สุดในโลก โดย Agoda เชื่อมั่นครับว่ากรุงเทพสามารถพัฒนาเป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีของเอเชียได้ สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทยสะสม ห้า เดือนกว่า สิบจุดหก ล้านคน สะท้อนศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไทยและการดำเนินมาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพของรัฐบาล โอกาสนี้ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมการตลาดภายใต้แคมเปญ Let Your Journey Be Thai โดยส่งเสริมให้ชาวต่างชาติได้เดินทางมาเที่ยวไทย ทางนี้ครับรัฐบาลพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการส่งเสริมและดึงดูดให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้น พร้อมยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ท่ามกลางกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวอาเซียน กรมประชาสัมพันธ์